สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตามหาไอเทมอาวุธชนิดหนึ่งคือดาบโค้งใหญ่ที่มีชื่อว่าดาบทาจิเด็กต้องสาป ตามนี้เลยครับนี่ครับที่ผมถืออยู่นี่ เป็นไงครับน่าใช้ไหมฮะ มันจะ drop จากเด็กต้องสาปตัวหนึ่งที่อยู่ในปราสาทสตอมวิลนะครับ หลังจากเราเข้าไปปราสาทสตอมวิลแล้ว นี่ครับ ให้เรา warp ไปที่พรห้องข้างแท่นหยก เนี่ยครับวิ่งมาจะมีตัวเดียวเนี่ยครับทั้งเกม คือเราจะหาจากอาวุธที่มันถือเท่านั้นครับก็คือตัวเดียวเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยครับ เด็กต้องสาปตัวอื่นมันไม่ได้ถือดาบอันนี้ไง เนี่ยครับ เราก็แค่จัดการมันจนกว่าจะได้ผมก็หายากอยู่นะ อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมตัดคลิปเลย ผมใช้เวลาหานานอยู่ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปครับ อ่าเนี่ยครับ ผมเอาจนได้ได้มาแล้ว นี่ครับดาบทาจิเด็กต้องสาป น่าใช้นะครับเป็นดาบโค้งใหญ่ที่มี moveset การโจมตีที่ที่ดีเลยแหละ บางคนคิดว่าดาบใหญ่เนี่ยตีมันอาจจะตีแบบศัตรูตัวเล็กไม่ได้เดี๋ยวดูครับอันนี้ ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ ไปเห็นคลิปของต่างประเทศนะครับ การโจมตีหนักของดาบอันนี้เรามาดูกันครับ เนี่ยครับอันนี้คือการโจมตีปกติ เล่ดูเดี๋ยวดูการโจมตีนี่ครับการโจมตีหนัก <laughs> ถือดาบคู่ทุบอย่างนี้เลย ตัวเล็กยังไงก็โดนครับแบบนี้ เป็นไงครับ เนี่ยยังไงก็โดนครับน่าใช้ไหมผมว่าน่าใช้นะถ้าเล่นตัวใหม่ผมจะใช้ตัวนี้เลยเนี่ยใช้ดาบอันนี้เลย โอเคขอบคุณนะครับ สำหรับ ทุกคนที่เริ่มติดตาม ผมขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ จะพยายามทำคลิปที่มีประโยชน์ต่อทุกคนที่มีประโยชน์จริงๆครับผม ฝาก กดแจ้งเตือนกดติดตามไว้ด้วยขอบคุณทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย